คนชวนไปเล่นการพนันยังมีเลย ชวนกันไปเที่ยวก็มีชวนไปดูหนังก็มี ชวนมาศรัทธาพระพุทธเจ้าน่ะเห็นไหม มันก็ต้องรู้จักมีมุมมั่งละใช่ไหม เหมือนกับ ฆฏิการะใช่ไหม ชวนโชติปาละมา ไปดูผู้เจ้าหน่อยเถอะได้ไปทัศนาได้ไปเห็นท่านสักนิดก็ดีนะ ไม่ไป โชติปาละไม่ไป ชวนยังไงก็ไม่ไปก็เลยอ่ะออกอุบายงั้นไปอาบน้ำอาบท่ากันหน่อย พอไปอาบน้ำอาบท่าสบายใจดีแล้วก็ นะ ดึงชายพกตรงเอวเลย ไปดูผู้เจ้ากันหน่อย การได้เห็นผู้เจ้าเป็นสิ่งที่ดีก็ยังไม่ไป ก็เลยจับมวยผมเลยไปดูผู้เจ้ากันเถอะ ได้ไปเห็นพระศาสดาหน่อยเถอะ โชติปาละก็เลยว่าโอ้โหเพื่อนจะเอากันขนาดนี้เลยนะต้องเป็นเรื่องสำคัญแน่ๆเลยไปก็ไปนะ แล้วพอไปเป็นยังไง นะ พระศาสดาก็แสดงธรรมให้ <coughs> ฆฏิกาละและโชติปาละ พอแสดงธรรมให้ทั้งคู่ นะ ปรากฏว่าโชติปาละศรัทธาอยากจะบวชแล้ว นะแต่ฆฏิกาละคนชวนไม่บวช <laughs> คนชวนไม่เอาซะแล้ว นะ เขาบอกโอ้ยยังมี มารดาบิดาที่ตาบอดยังต้องดูแลอยู่เลยนะ ยังบวชไม่ได้หรอกนะ แต่เราดูนะ สองบุคคลนี้ไม่ธรรมดา ฆฏิกาละที่ไม่บวชเนี่ย พระศาสดาบอกว่าเขาละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้แล้ว ละได้ห้าข้อเกลี้ยงด้วยเป็นอนาคามีนะ อนาคามียังไม่อยากออกบวชเลยอะนะ นะยังบอกขอดูแลมารดาบิดาเถอะท่านตาบอดสองข้างเนี่ยเห็นไหมความกตัญญูนะ ตัวเองเนิ่นช้าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพราะตัวเองก็ได้มรรคได้ผลพอสมควรแล้วใช่ไหม ส่วนโชติปาละเนี่ยเราวิเคราะห์ดูสิ <coughs> พระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะจะไม่รู้เชียวหรอว่าโชติปาละเนี่ยจะเป็นผู้เจ้าองค์หน้าใช่ไหม ต้องรู้นะก็ต้องรู้นะ โชติปาละก็คือพระชาติเดิมของพระพุทธเจ้าของเรา นะ เนี่ย <coughs> ท่านก็ต้องทราบต้องรู้ นะ ถ้ากับโชติปาละ ก็บวชในพระผู้มีพระภาค นะ แต่ก็ไม่ได้สำเร็จมรรคผลอะไร นะเพราะถ้าสำเร็จมรรคผลก็จะไม่ได้มาเป็นพระพุทธเจ้าแต่นั่นคือการสั่งสม อริยมรรคมีองค์8เพราะมรรคมีองค์8เนี่ยการสั่งสมมรรค8เนี่ย พระองค์บอกว่าไม่เว้นแม้แต่ความเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะดังนั้นสัมมาสัมพุทธะก็ต้องสั่งสมมรรค8เหมือนกัน นะ เรื่องนี้เกิดมาจากการที่ฆฏิการะเนี่ย ลงมาจากชั้นพรหม แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พระผู้มีพระภาคฟังแล้วก็ถามพระผู้มีพระภาคว่า ทรงจำหม่อมฉันได้หรือเปล่านะจำข้าพระองค์ได้ไหมนะข้าพระองค์เป็นเพื่อนพระผู้มีพระภาคมาก่อน นะ นี่เป็นพรหมชั้นสุทธาวาสนะ ลงมาหาพระพุทธเจ้าถามพระเจ้าว่าจำข้าพระองค์ได้ไหมนะแล้วก็เลยเล่าเรื่อง พระเจ้าบอกใช่ถูกต้อง สมัยนั้นเราเป็นโชติปาละ นะ คนเก่งๆนี่ก็คุยกันข้ามภพข้ามชาติเลยนะ <laughs> นะโอ้อ่านแล้วสนุกมากนะ